สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ วันนี้นะคะก็กลับมาอยู่กับน้องฟอร์ดปทุมอีกแล้วค่ะ วันนี้นะคะน้องก็มีรถนะคะ มานำเสนอให้กับคุณลูกค้าได้ชมกัน ซึ่งตัวด้านหลังของน้องนะคะ จะเป็นรุ่น Next-Gen Ranger XLS นะคะ ตัวนี้จะเป็นเกียร์ออโต้หก สปีดนะคะ เป็นกระบะสี่ประตูยกสูงนะคะ คันสีดำคันนี้นะคะ น้องแต่งอะไรไปให้กับคุณลูกค้าบ้างมาชมกันเลยค่ะสำหรับด้านหน้าเนาะเราเปลี่ยนกระจังหน้าเป็นกระจังหน้าทรงแรปเตอร์แบบนี้เลยนะคะ ทรงยอดฮิตมากๆนะคะ ลูกค้าเลือกฟอนต์ เอฟ โฟร์ อาร์ ดี เป็นสีดำด้านนะคะ ตัวนี้ก็คันนี้เน้นแต่งสีดำเลยนะคะ กระจังตัวด้านหน้าตัวนี้นะคะ ก็จะเป็นตะแกรงรังผึ้งแบบรูขนาดใหญ่นะคะ ซึ่งตัวนี้นะคะสามารถระบายความร้อนจากตัวเครื่องยนต์ได้ดีมากๆเลยนะสำหรับไฟ แอล อี ดี สามจุดตรงนี้นะคะ อย่างที่น้องเคยแจ้งนะว่าลูกค้าสามารถเลือกสีได้ ไม่ว่าจะเป็นสีขาวหรือว่าสีส้มนะคะ อันนี้จะเป็นเดิมๆของ ตัวชายกันชนของรุ่น XLS นะคะ สำหรับรุ่น XLS ไม่น้อยหน้าไปกว่า XLT แน่นอนนะคะ ของเขาก็จะมาพบกับไฟ Daylight วิ่งตอนกลางวัน ตัวนี้เป็นรูป C-clamp ให้ด้วยนะคะ ส่วนที่ครอบนะคะ น้องก็ติดเพิ่มเติมไปให้ด้วยนะ สำหรับรุ่น XLS นะ ก็จะมาพร้อมกับไฟตัดหมอกมาให้ด้วยแบบนี้เลยนะคะ จากตัวโรงงานเลยนะคะ อ่ามาดูไฮไลท์นะคะของรถคันนี้นะคะ ที่เห็นคันโตๆล้อใหญ่ๆแบบนี้นะคะ คันนี้ค่ะ น้องใส่เป็นแม็กขอบ ยี่สิบ นะคะ มาพร้อมกับยาง เอ็ม ที นะคะ ตัวนี้ยก สอง นิ้วนะ แล้วก็จะมาพร้อมกับใส่ปีกนกมาให้ด้วยนะคะ ปีกนกตัวนี้ก็สามารถอ่าช่วยในเรื่องการทรงตัวของรถได้ดียิ่งขึ้น เพราะว่ารถคันนี้นะคะ น้องยกให้ลูกค้า สอง นิ้วหน้าหลังเลยนะคะ เราไม่อยากให้ล้อมันดูล้นมากนะคะ น้องก็ติดเป็นคิ้วล้อ ขนาด หก นิ้วแบบเรียบไปให้ด้วยนะคะ ก็จะช่วยในการอ่าไม่ให้ล้อเรายื่นออกมาดูยื่นออกมาเยอะนะคะ ตัวนี้ แม็กคันนี้สวยมากๆเลย ราวหลังคาค่ะ เน้นสีดำอีกแล้วนะคะ น้องก็ติดเพิ่มเติมไปให้ด้วยนะคิ้วกันสาดติดให้เลยนะคะสี่ชิ้นเบ้ารองนะคะ ติดให้ด้วยนะคะ ตัวนี้ก็จะช่วยในการกันรอยเล็บขีดข่วนจากเล็บของเราได้ดีนะคะ ไปค่ะไฮไลท์อย่างหนึ่งก็คือ Outlander นะ ตัวนี้จะเป็น roll bar ของ Outlander ติดไปให้นะคะ เป็นขายาวแบบนี้เลยนะคะ มาพร้อมกับเบรกไฟดวงที่สามให้ด้วยนะคะ คันนี้ค่ะน้องอัปเกรดนะสำหรับไฟท้ายค่ะ อัปเกรดเป็นไฟท้ายแบบ Full Option LED เลยนะคะ เดี๋ยวให้ตากล้องมาดูใกล้ๆกันเลยนะว่าสวยงามแค่ไหนนะคะ เพราะว่าปกติรุ่น XLS จะเป็นหลอดธรรมดานะคะ ตัวนี้น้องอัปเกรดให้ค่ะ เป็นไฟ LED เลย ครอบฝาท้ายค่ะติดมาให้เรียบร้อยนะคะ เพิ่มให้กับท้ายกระบะของเราดูมีมิติยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะ ตัวนี้ลูกค้าก็เลือกมาเป็นสีดำด้านเช่นกันนะ รุ่น XLS นะคะ ก็จะมาพร้อมกับกล้องมองหลังให้ด้วยนะ ตัวนี้ก็จะไปแสดงบนหน้าจอห้องโดยสารด้านในเลยนะคะ อ่ะมาดูไฮไลท์อีกอย่างหนึ่งไฮไลท์อีกแล้ว <laughs> สำหรับคำว่าอักษรคำว่า Ranger นะ ตัวนี้เราติดไปให้กับคุณลูกค้าเพิ่มเติมด้วยนะ เป็นสีดำเงาแบบนี้เลยนะคะ เข้ากับสีตัวรถมากๆเลยนะคะ กันชนตัวนี้ก็จะมาจากตัวโรงงานเลยนะคะ คันนี้ดูรวมๆแล้ว แต่งได้หล่อออฟโรดมากๆเลยสำหรับลูกค้าคนไหนนะคะ สนใจรถยนต์ฟอร์ดนะคะ ก็สามารถโทรปรึกษาน้องได้เลยนะคะ เดี๋ยวน้องจะฝากเบอร์โทรไลน์ ไอ ดี ไว้ให้ด้านล่างกันเลยนะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ฝากทุกคนค่ะ กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวรอชมคลิปหน้านะ น้องจะเอารุ่นไหนมารีวิวกดติดตามไว้เลยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย